โอลิฟสัสิชาดวงเกต MISS GRAND นะ นะ นครพนม
นี่ตำแหน่ง MISS GRAND แล้วเดี๋ยวดูน้องๆผมบ้างเชิญ
พัมกินนฤมลราชวิดาไรลาดลีลาดลี ลาดลีลาดลี
โอ้เดี๋ยวลาดลีกับเข้านี่เลย มีไหมฮะ
มีเนี่ย
หยาดมา
หยาดพิรุณปูลน MISS GRAND ตราด ตราดค่ะตราดค่ะ
โอ้เราก็รอเราก็อ๋อ
แกนตรา
มันไปตั้งแต่คำแรกแล้วเราก็ฟังไม่ทัน
มันสั้นไงเราต้อง
มันสั้น ทางนู้นอยากบ้างไหมฮะ
ต้องให้นางงามรุ่นพี่มาสอนกันอีก
สอนต่อยมวยหน่อย
Mister Global
มิสเตอร์เลยเหรอแรงมาก ปิงลี่ famous MISS GRAND บ้าน
โอ้โหแหมนี่วิญญาณ MISS GRAND เข้าสิงทุกคนเลย